ศูนย์ครับ
พี่อ่ะจะออกจากแก๊งเฮียหมู พี่จะยุบแก๊ง แล้วพี่จะมาอยู่กับพี่เฟิร์น
โอ้
พี่เฟิร์นผมเข้าแก๊งพี่แล้วครับ
เอ้ย
เออพี่จะหนีอยู่แก๊งพี่เฟิร์นเนื่องจากพวกเองไอ้นี่
ไป
ถ้าพวกเองไม่สามารถคีกันไม่ได้พี่จะไม่กลับไปแก๊งเดิม
<laughs> ไปเอาไปเลยกัน
แค่นั้นแหละ พี่ดูความสามัคคีพวกเอง
คุณถาม
เองกับพี่คือศัตรูกันตอนนี้ ล่วงหนึ่งน้อง น่ากลัวจัดแน่นอนน้อง
โอ้ย มันจะวัดเฮียหมูจะวัดเวท อ้า
ยังเร็วอีก 100 ปีน้องถ้าจะไปกับพี่น้อง
อ้า อ้า โอ้
ล่วง
ลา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 
ตอนนี้นะครับ แก๊ง
ลั่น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 
เอาเลยใช่ไหมพี่
เอาเลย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 
โอเคพี่เดี๋ยวเราออกเลย
ผอม
เอาเลยจริง
ผอมหรือจะแห้งผอมหรือจะแห้ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาแก๊งเฮียหมูรอนะครับรอในเซฟครับสร้างแก๊งให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่บอยเริ่มไหมนี่นะครับ
หน้าร้านปะล่ะหน้าร้านเลยล่ะนัวหน้าร้านปะล่ะ
หน้าร้านเลยเหรอพี่
เออนัวหน้าร้านเลยพี่เอาของก่อนแล้ว
นะได้พี่เอางี้นะแก๊งเฮียหมูนะ
นอกเลยเจอกันใช่ไหมพี่
โชว์ศักยภาพความสามัคคีให้ได้นะ ถ้าไม่ผ่านนี่พี่หมูไม่กลับมานะ
เสียฟิล์มไง
แค่นั้นแหละ พี่อยู่แก๊งพี่อยู่กับพี่เฟิร์นยาวเลยนะ เพราะเองดื้อเนี่ย
เสียฟิล์มไง
พี่หมูหักหลังผมหมอเฮียหักหลังผมหมอ
เองไม่ยอมฟังพี่ไงในเมื่อเองไม่ฟังหัวหน้าแก๊งพี่หมูแล้วจะมีหัวหน้าแก๊งทำไมจริงไหม พี่ว่าหัวแก๊งออกดีกว่าแบบเนี่ยเองอยู่กันเองดีกว่า
ยึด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 เดี๋ยวผมเป็นหัวแทนแล้วผมเป็นหัวแทนแล้วผมรอหัวหน้าขึ้นมาเป็นหัวหน้าแล้ว
เนี่ย เอาตามสบายครับเอาคุมมันเองครับ เออลืมเปลี่ยนไหมลืมเปลี่ยนไหม
เฮ้ยสวยดิสวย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 
เจอเมื่อไหร่ลั่นเมื่อนั้นใช่ไหม
พี่หมูพี่หมูหักหลังผมทำไม
หน้าร้านเลยครับดูโชว์ศักยภาพครับใช่ไหมพี่เฟิร์นเล่นหน้าร้าน
ไปอยู่
ออกไปเจอเลยออกไปออกไปเลย
เลยใช่ไหมพี่
งานฟรี
ออกเลยออกเลยนะออกเลยออกเลย
โอเคพี่ไปลุยเลยพี่ ไหนดูดิ
เอาเลยนะ เดี๋ยวขึ้นไปด้วย เริ่มปกติครับ
ในรถอ่ะเอาก็ต้องไอ้นี่ครับไอ้ไงพี่ออกก่อนเองไม่ยอมออกกันเร็วอ่ะน้อง พี่ผมขโมยรถใครมาไม่รู้อ่ะผมขโมยรถในแก๊งน้องผมอ่ะ
นัวกันหน้าร้าน
<laughs> ผมหารถตัวเองไม่เจอพี่
นัวกันเลยหน้าร้านเนี่ย นัวกันตรงนี้เลยเนี่ย
ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวรอน้องแก๊งผมก่อน เฮ้ยข้างหลังพี่ข้างหลังพี่
วะ
ไปไหนวะ มา ไหนแก๊งเฮียหมูไปไหนวะพี่ไม่เห็นแก๊งเฮียหมูเลยวะแก๊งเฮียหมูอยู่ไหนวะ ไหนวะแก๊งพี่หมูอ่ะ ไหนวะแก๊งพี่หมูอ่ะ อุ้ย ล่วงเลยแม่งแรงพี่ <laughs> มาดูดิว่าพี่จะดูเดี๋ยวพี่เอาของมาต่อเนี่ยเดี๋ยวพี่จะดูดิ ล่วง เอาแก๊งเฮียหมูสามัคคีกันน้องมา เองจะเซตกันเองจะเซตงานกันยังไงอ่ะพี่จะลองดูอ่ะ
โอเคครับ
อายุไหนกันนะมาไหนแก๊งพี่หมูไปไหนวะ ดูศักยภาพหน่อยแก๊งพี่หมูอ่ะ หัวแตก โดน มาบอกเลยว่าสู้กันยับหวดกันยับครับรอบนี้ ไม่มีการปานีเลย ถูกมาก ที่ไหนกันครับตอนนี้ ไหนแก๊งมีหมูอยู่ไหนเนี่ยแก๊งมีหมูอยู่ไหนเนี่ยเอาแก้เกมไงแก๊งมีหมู ที่ไม่อยู่ในแก๊งนะช่วยกันเองนะครับแก๊งพี่หมูช่วยกันเองนะครับตอนนี้พี่รอดูความสามัคคีไว้เองอยู่นะ ไอ้หลามมา
ขอยืมรถหน่อยยืมรถหน่อยเฮ้ย
ไม่มีเว้ยเขามายืมรถอะ
ยืมรถยืม
มาตีกันเองอ่ะพี่จะลองดูว่าความสามัคคียังไง นี่ ไปรวมเพื่อนสามัคคีกันให้ได้น้อง ดูเว้ยที่นี่ที่ไหนมีคนเหรอ
โอเค
หลามยังไงหลาม มา ลั่นลั่นน้องลั่นลั่นครับกระสุนหมดอย่างเยอะหมดอย่างเยอะครับเนี่ยแหละบอกของจริงน้อง เนี่ยแหละของจริงเว้ย หมดเป็นเยอะเป็นธรรมดาน้อง แต่ของหมดกันยังเนี่ยแก๊งพี่หมูเนี่ย แก๊งของหมดยังของหมดยัง ไงไหวไหมของหมดยังน้องตอนนี้หรือว่าไงจะสู้ต่อไหม มีอะไรแก้ตัวไหม หรือว่าหมดแล้ว นี่มีของของอีกนะครับมาแฟนต้ามา ร่วง วิล่วง อยู่แถวนั้นดีกว่าแก๊ง พี่เยอะแก๊งพี่อยู่แถวนั้น เนี่ยแหละ โอ้ ดูดิพี่เก็บโคตรชิวน้องต้นไม้เองเห็นปะ พี่เก็บอย่างชิวเลยดูดิสบายสบายน้องระดับพี่อะ แต่ต้องบอกว่าแก๊งพี่ แก๊งพี่เขาก็เยอะเหมือนกันนะ ไป เอาของครับ ที่แฟนต้าให้มาเอามาใช้แล้ว มาถึงเวลาพี่เอาจริงละ ล่วงหนึ่งน้อง น่ากลัวจัดแน่นอนน้อง
เฮียหมูจะวัดเวท
ยังเร็วอีก100 ปีน้องถ้าจะไปกับพี่น้อง ใครไม่มีของหรือของหมดนะครับพี่เคยสอนครับว่าทำไงนะครับพี่ไม่บอกเด้อ ล่วง ล่วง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 บอกเลย ยาวๆอุ้ยไอหลามมาตอนไหนวะ ยำหมูเลย มาน้องเอางี้นะครับทุกคนพักช่วงก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งเฮียหมูหรือแก๊งอะไรนะครับเองพักช่วงก่อนนะครับเรามารวมร้านปอนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเซ็ตของกันครับเดี๋ยวเราได้เล่นรอบสุดท้ายนะพี่ให้โอกาสแก้ตัวรอบสุดท้ายนะครับ มาดูนะครับทั้งคะแนนตอนแรกและตอนหลังนะครับที่พี่นี่ไว้ให้นะครับ ผมเห็นพี่เล่นแล้วมีไฟเลยจริงวะเฮ้ยขอบคุณครับน้องชาย
ไอ้
ผมมีคำถามข้อหนึ่งอะถามมาครับนิวมา
ขอเพื่อเราจะเป็นครับ
ขอบคุณครับ อ้าวแล้วผมไปเบิกรถอะไรไง อย่าเพิ่งนะน้องไปซื้อของนะครับ มาถามมาครับนิว ดีมิงว่ะ ไปแล้วโอเคครับเจอกันครับน้องแฟนต้า น้องเดี๋ยวมารวมกันไอ้นี่ก่อนนะรวมป้านอนนะน้องกันโดนตีกันเองน้องพี่แนะนำนะ เดี๋ยวตีกันเองครับ คือแก๊งพี่รวมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราออกไปเล่นทีนึง ผมสามัคคีผมชนะ ผมสามัคคีแล้วผมชนะเจดีไงอ่ะพี่ อ่ะอยากรู้ปะล่ะเดี๋ยวพี่จะบอกให้เองเล่นรอบสุดท้ายกันเองเล่นเอางี้ทุกคนครับ เดี๋ยวเล่นรอบสุดท้ายเองทำตามที่พี่บอก เดี๋ยวเองจะได้รู้ว่าสามัคคียังไงอ่ะเองได้รู้แน่ๆน้อง อ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกหลังเล่นจบ ไหนพี่เฟิร์นมาพี่เฟิร์นหลายคนมาก อันนี้ใช่พี่เฟิร์นป่ะพี่ไม่ใช่พี่เฟิร์นชื่ออะไรลืมละ PHU พี่เฟิร์นเล่นเลยไหมพี่เฟิร์นพี่ เฟิร์นอยู่แถวนี้ พี่เฟิร์นเล่นเลยไหมให้น้องในแก๊งผมบอกมาเล่นเลยไหมพี่
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
แก๊งพี่ออกมาได้เลยครับแก๊งพี่ออกมาได้เลยครับน้องมาเลยมาเลยมาเลย แก๊งเขาเปิดผมมาเนี่ยเอาออกมาเลยน้องออกมาเลยออกมาเลย ไม่ไงพี่เองรวมร้านปอนองไงน้องแล้วค่อยออกมาไงถ้าเองตามมาเดี๋ยวมันไอ้นี่ไง พี่ได้เอาช่วยว่าเนี่ยมาเลยครับน้อง มันมีของเลยเว้ย ร่วง ยาวยิงเว้ย
ของเรือว่าจะติดครับ
ร่วงร่วงร่วง เจ็บจัดพี่เจ็บมาก วิ่งหมดอย่าวิ่งหมดอย่าวิ่งหมดอย่าวิ่งหมด ต้องรอตามไม่ได้ก่อน หรือว่าดูผิดช่องถึงจัดไม่ได้ผิดช่องพี่ดอมพี่ดอมเดี๋ยวท้ายคลิปมีอะไรบอกพี่ดอมพี่ดอมเดี๋ยวพี่ดอมรอฟังเลยพี่ว่าทำไมถึงผมมาอยู่แก๊ง JD พี่แต่พี่ดอมรอดูพี่ดอมรอดูพี่ เดี๋ยวใกล้จะจบแล้วพี่อันนี้เล่นเฟสสุดท้ายแล้วพี่เดี๋ยวพี่ชายรอฟังนะครับพี่ดอม ผมมีเฉลยท้ายคลิปครับพี่ ได้แล้วพี่มาช่วยกันก่อน โอ้แต่วันนี้สนุกมาก แบบ ยิ้มล่ำเลย แบบนี้ ปิงอ่ะพี่ปิงว่ะ พี่ปิงหรือตัวปิงวะ ลองเล่นก่อนนะครับถ้าไม่ไหวแล้วบอกนะครับไม่ไหวแล้วพอนะครับน้องแก๊งที่หมูอ่ะไม่ไหวแล้วบอกพี่นะครับ ไม่ไหวบอกเด้อ กำลังขึ้นไลฟ์ ลุงเจ็บ อุ้ยโดนว่ะ มาน่าเพิ่มมาแล้วมาพร้อมเล่นละ ร่วง รุ่นใหญ่เช็ค อุ้ยพี่บัก ขนาดนี้เอาของไปเถอะ อันนี้ว่าพี่ให้อันนี้พี่ให้เองก่อนนะพี่ให้อ่ะ ให้โอกาสแก้ตัวให้โอกาสแก้ตัว อันนี้น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวบอกพี่เฟิร์นว่าว่า น้องของน่าจะหมดกันแล้วเองของหมดแล้วใช่ไหมมีของใช่ไหมไม่น่าไหวใช่ไหมอ่ะไหวไหมน้อง ไหวไหมมีของไหม อุ้ยนิวมันมีปัจจัยแค่เดียวแต่มันก็สู้อ่ะ นิวแบบไอ้นิวสู้จัด นิวสู้สุดสู้จัดเดี๋ยวพี่ก็จัดให้ นิวสู้สุดพี่ก็สู้ให้ ตีเองกับพี่ใครจะตีไวกว่ากันอ่ะ มันปิงมากเลยน้องมันเล่นจนปิงมากเลย
ติดครับ
หมดแล้วครับหมดไม่ไหวใช่ไหมอ่ะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่บอกพี่เฟิร์นให้ เฮ้ยแต่ยังมีคนเล่นอยู่ตอนนี้ไม่ไหวพอน้องถอยกันครับไม่ไหวพอนะ เดี๋ยวพี่ต้องเล่นก่อน อุ้ย มันปิงมากน้องมันวาร์ปมากเลย โอเค โอ้ แก๊งไมโลมันโลมาด้วย แก๊งไมโลมาจากไหนวะ ชวนตี้กันเหรอเอออันนี้เล่นแบบเล่นแก๊งกันครับพี่แต่ว่ามีเหมือนจะมีแบบ เหมือนว่ามีแก๊งเอาไงตอนนี้เป็นแก๊งผมกับแก๊ง JD พี่แล้วก็เหมือนจะมีแก๊งไมโลมาเมื่อกี้ครับพี่ มาเมื่อกี้เลยพี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามาจากไหน อุ้ยโดนไอ้นี่ว่ะโดนหลัง เดือดเดือดคอมท้ายต้องไปรีคอมละเดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วแหละน่าจะจบแค่นี้แหละเดี๋ยวบอกพี่เฟิร์นก่อน
โอเคก็จบแล้วครับกับคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่แบบบอกตรงเลยว่าผมก็เล่นบวกทั้งวงทั้งวันจริงๆนะครับแทบจะไม่มีเสียง sound แบบปกติเลยก็คือมีแต่เสียง sound บวกกันอย่างเดียวเลยนะครับ ก็แบบวันนี้ก็คือถือว่าเป็นแบบบทเรียนให้น้องๆคือน้องๆในแก๊งเฮียหมูไม่ค่อยฟังนะครับผมก็เลยออกแก๊งไปอยู่แก๊ง JD นะครับก็ไปอยู่กับพี่เฟิร์นนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าน้องๆก็น่าจะเข้าใจกันแล้วผมก็ได้อธิบายบอกน้องๆแล้วตอนนี้น้องๆก็ได้เห็นภาพแล้วว่า นี่ไงการเขาเรียกว่าแบบ การไม่ฟังกันอะไรเงี้ยผมแบบ เอาง่ายคือน้องๆผมค่อนข้างดื้อครับผมชวนเล่นในคอนเทนต์เนี่ยน้องๆแบบอยากเล่นกันอยากเล่นแก๊งกันแบบนี้อยากบวกกันใช่ไหมคนดูแต่ว่าน้องๆในแก๊งผมไม่ฟังเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันก็เล่นไม่ได้นะครับจนกระทั่งครับผมก็เลยต้องออกแก๊งไปอยู่แก๊ง JD และให้น้องๆรู้จักเล่นกันเองครับน้องถึงจะได้เข้าใจว่าเออทำไมถึงผมแบบต้องคอยบ่นคอยนี่นะครับ ไม่งั้นนะครับเด็กๆก็จะไม่เล่นกันไม่ได้ครับสิ่งที่เด็กแบบโดเล่นกับเพื่อนผมมาเนี่ยโดแบบ โดรับเพื่อนเงี้ยมาเล่นกับผมอะไรเงี้ยอยากเล่นแบบนู้นอย่างนี้แต่ไม่ฟังผมก็จัดให้ไม่ได้ครับอันนี้ก็เลยแบบจัดชุดใหญ่บทเรียนให้เด็กๆเลยครับเด็กๆก็ชอบเหมือนกันครับ แต่ว่าก็สิ่งที่ได้แบบ ความสนุกเลยต้องเอาจริงๆนะต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆนะว่าแบบ พี่เขาถ้าไม่ได้พี่เขานี่อาจจะไม่ได้มีคลิปนี้หรืออาจจะไม่ได้มีกิจกรรมเล่นแบบนี้ครับก็ขอบคุณพี่เฟิร์นหรือพี่ๆแก๊ง JD นะครับพี่เจโต้ทุกคนเลยนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับที่ทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นมาผมบอกตรงเลยว่าแม่งแบบ สนุกมากครับง่ายๆเดี๋ยวลองดู reaction ผมนะครับที่ผมพูดนะครับแบบขอบคุณพี่เขาจริงเลย เออแม่งแบบสนุกจริงแบบถ้าไม่ได้พวกพี่เขาไม่มีคลิปนี้เกิดแน่นอน
ใช่ครับพี่เจตเอ้ยขอบคุณพี่เจตด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เจตเฮ้ยขอบคุณแก๊งพวกพี่มากเลยนะครับที่แบบสร้างความสนุกนะพี่เอ้ยผมขอบคุณจริงๆไว้พี่ วันนี้เป็นวันที่พี่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบการเล่นแก๊งแบบเป็นการ war แก๊งจริงๆไว้พี่ผมไม่ได้เล่นการ war แก๊งแบบเนี้ยมาแบบ ผมพูดตรงๆว่าเป็นครั้งแรกใน Blockspin เลยเว้ยพี่ผมรู้สึกสนุกจริงๆพี่ หลังจากที่ผมงอมมาพี่ <laughs> เฮ้ยขอบคุณพวกพี่จริงๆนะครับพี่สนุกมากพี่ หาผมเบอร์เดี๋ยวพี่แต่ผมสนุกจริงไหมพี่
ก็นั่นแหละนะครับก็อาจจะเวอร์จริงครับที่ผมพูดไปแต่ว่ามันสนุกจริงๆครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นแบบนี้ก็คนดูผมก็ใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตุ่มที่เขาก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมแปะช่องพวกพี่ไว้ให้ นี่ไม่ว่าจะเป็นพี่เฟิร์นพี่เจดโดครับเดี๋ยวพี่แปะให้ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่สุดยอดครับทำให้เด็กๆในแก๊งเฮียหมูนะครับก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วยไปละวัยรุ่น